เควินเดอะบรอยน์ได้ออกมาพูดครับว่าจริงๆผมก็ไม่ใช่แฟนคลับชิรูหรอก แต่ผมคิดว่าเขาแค่โชคดีเฉยๆ ทีมชาติเนี่ยเบนเซม่าก็มีเรื่องนั้น ตอนนี้เบนเซม่าก็เจ็บ เอซีมิลานซลาตันก็เจ็บ ผมคิดว่าเขาไม่มีอะไรหรอก เขาแค่โชคดีเฉยๆ ก็วันนี้ครับมันมีผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะมาหยิบยกแล้วลองมาวิเคราะห์สไตล์การเล่นของผู้เล่นคนนี้มากเลยนะผมก็คือนั่นก็คือผู้เล่นที่ทำลายสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสนะผมอย่างโอลิวิเยร์ ชิรูนะครับแต่คนอาจจะมองว่าทำไมมันแบบมันกากจังเลยว่าแต่ทำไมเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ๆมันได้ประตูมาจากไหนอะไรยังไง คือมันเป็นนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ดูแบบอาจจะไม่ได้ดูเชลซีไม่ได้ดูเอซีมิลานไม่ได้ดูฝรั่งเศสไม่ได้ดูอาร์เซนอลเนี่ย คือมันคือเขาจะมองว่ามันกาก แต่จริงๆนะผมจากที่ผมเนี่ยดูทั้งอาร์เซนอลเชลซีฝรั่งเศสมิลานเองเนี่ยแม่งโคตรเก่งแล้วมีประโยชน์สัตว์เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันเพราะอย่างแรกเลยเนี่ยตอนชิรูมาอาร์เซนอลใหม่ๆนะผมเราจะคุ้นชื่อกับจอมทำชิ่งนะครับผมคือเล่นกับแจ็ควิลเชียร์เอยเล่นกับอเล็กซิสซานเชสเอยโอซิลเอยหรือแม้กระทั่งอารอนแรมซี่เองเนี่ยแม่งชิ่งโคตรดีคือมันเล่นเป็นคือมันเป็นนักเตะที่เล่นบอลในจังหวะสลัดสลวยดีมากครับแล้วคือถ้าจะเล่นบอลในจังหวะแบบนั้นได้เนี่ย one touch ต้องดีครับ basic ต้องแน่นครับแต่สิ่งที่โอลิเวียชิรูไม่มีเลยนะผมคือความเร็วอันที่แสนเชื่องช้านั่นเองซึ่งโอลิเวียชิรูเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประมาณเซนติเมตรนะครับซึ่งคนก็จะบอกว่าเออช้าดูอืดอาดอะไรอย่างเงี้ยนะต้องต้องยอมรับเลยครับว่าแฟนอาร์เซนอลตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบชิรูเหมือนกันนะเพราะว่าสไตล์การเล่นอาจจะดูเชื่องช้าไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นครับคับใจก็อยู่ยากครับบ้านก็ต้องออกนะผมก็เลยย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีหลังจากนั้นครับก็มีเป็นสำรองบ้างตัวจริงบ้างครับจนมีเหตุการณ์หนึ่งที่แทมมี่อบราฮัมโมราต้าเอยอะไรเอยเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเขาเอาชิลูเนี่ยไปสำรองเว้ยคือแม่งไม่ได้เอาเป็นตัวจริงเลยทั้งกอนซาโลอีกัวอินครับที่มาในยุคของซารี่นะครับผมก็โดนชิลูเบียดอาวาโรโมราต้าครับก็โดนชิรูเบียดแม้กระทั่งแทมมี่แอบราฮัมเองก็ตามก็โดนชิรูเบียดจนกระทั่งขายชิรูไปแล้วเอาโรเมลูลูกากูลงมาครับโรเมลูลูกากูพอ ชิรูได้ไปเอซีมิลานครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าเบอร์เก้าเนี่ยแม่งค่อนข้างอาถรรพ์สัตว์แต่ชิรูก็ทำลายอาถรรพ์นั้นครับด้วยการที่ยิงไปถึง สิบสอง หรือ สิบสาม ประตูกับประมาณ สิบ แอสซิสต์โคตรดีทำลายอาถรรพ์เรียบร้อยซึ่งมาเรามาวิเคราะห์สไตล์การเล่นของชิรูดีกว่านะครับผมชิรูเนี่ยเป็นนักเตะที่ช้าครับต้องยอมรับว่าช้าแต่ว่าในกรอบเขตโทษเนี่ยแกแม่งโคตรคมแล้วคือไม่ว่าบอลจะมายังไงนะ กูฟันธงเลยว่าแกแม่งยิงได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตอนฝรั่งเศสนะผมชนะอ่าชนะอะไรวะชนะอะไรสักอย่างเลยเนี่ยกูลืมละจริงๆอ่ะลูกมันมันควรจะจักรยานอากาศได้นะลูกนั้นแม่งแม่งเข้าแล้วไอ้เหี้ยแม่งเมสซี่เมสซี่โรนัลโดโรนัลโดเหอะริชาริซอนก็ริชาริซอนเหอะไอ้สัตว์ลูกนั้นถ้าเข้านะกูบอกเลยโคตรพ่อโคตรแม่สวยและอย่างที่สองครับด้วยการที่แกเป็นคนที่เล่น one touch ดีเนี่ยแน่นอนครับ basic ในการใช้เท้าของแกเนี่ยแม่งมันดีมากเลยนะครับคลาสบอลนั่นเอง มันจะมีจังหวะหนึ่งครับที่เอ็มบัปเป้ยิงได้ครับเป็นการที่ใครไม่รู้ของฝรั่งเศสนะเตะสวนขึ้นมาแล้วชิรูเนี่ยดึงบอลสวยมากก่อนจะจ่ายออกไปทางขวาครับแล้วแกเนี่ยก็วิ่ง off the ball ไปทางขวาเหมือนกันก่อนที่เพื่อนจะตบมาทางซ้ายให้เอ็มบัปเป้ยิงนะครับโอ้โหสวยจริงๆเลยที่สองครับแกมีส่วนสูงและความแข็งแกร่งครับทำให้แกเป็นตัวพักบอลได้รวมถึงลูกกลางอากาศและการเข้าฮอสที่โคตรดีนะครับผมใครที่มองแก underrate กว่านี้เนี่ยผมบอกเลยชิรูเนี่ยเป็นกองหน้าสไตล์แบบนี้ผมว่าไม่มีใครเทียบได้แล้วในตอนนี้นะผมผมมั่นใจว่าไม่มีใครเทียบแล้วกับบทบาทที่แกได้เล่นนะผมเป็นเหมือนอาจจะเป็นเหมือนพระรองอยู่นอกสปอตไลท์แต่ผมบอกเลยว่านักเตะประเภทนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผล แบบเห็นหวือหวาว่าแบบโอ้โหชิรูแม่งโหดอะไรเงี้ยแต่นักเตะอย่างแกเนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมครับการไม่มีเนี่ยมันจะรู้สึกขาดขาดอะไรไปรู้สึกขาดขาดหายหายไปแต่ถ้ามีเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทีมมันแบบดูดีมันแบบ เออมันมีอะไรที่มันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงทัศนคติที่โคตรดีเนี่ยอันนี้ผมแค่แค่พูดในมุมมองผมนะผมไม่ได้เอาสคริปต์ไม่ได้เอาสถิติอะไรมานะซึ่งแน่นอนครับการที่แกเนี่ยเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยฟันธงแล้วครับว่าแกเนี่ยแม่งมีของจริงแล้วมันมีอีกเรื่องนึงครับที่เดอะบอยเนี่ยได้ออกมาพูดว่าผมรู้สึกว่าชิลูเนี่ยเขาโชคดีนะไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่เอซีมิลานที่ซลาตันอิบราฮิโมวิชเจ็บเขาก็ได้ลงมา ทำหน้าที่นั้นรวมถึงตอนที่คาริมเบนเซม่า มีข่าวแบล็กเมย์หรือแม้กระทั่งเจ็บตอนนี้นั่นเองผมคิดว่าเขาโชคดีมากเลยนะเดอะบอยได้ออกมาพูดครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าการเล่นเก่งการฝึกซ้อมความขยันเนี่ยมันคือหน้าที่ของนักฟุตบอลครับแต่อย่าลืมว่าสภาพร่างกายทัศนคติมันก็ควรอยู่กับการเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันครับรวมถึงการออกสื่อข่าวต่างๆผมคิดว่ามันคือองค์ประกอบของการเป็นนักบอลซึ่งกูถามหน่อยถ้าฝีเท้ามึงดีจริงๆเนี่ยแต่นิสัยมึงเหี้ยใครจะเอามึงกูถามจริงๆรวมถึงถ้ามึงเก่งฝีเท้าดีเนี่ยแต่สภาพร่างกายมึงเนี่ยไม่ฟิตหรือมึงดูแลตัวเองดีไม่พอเนี่ย มึงจะเป็นนักเตะที่ยืนระยะและเป็นนักฟุตบอลที่อยู่ในระยะยาวได้ยังไงผมคิดว่าความขยันฝีเท้าพรสวรรค์ระเบียบวินัยการดูแลสภาพร่างกายทัศนคติมันควรอยู่ในองค์ประกอบเดียวกับนักฟุตบอลซึ่งไม่ใช่มาอ้างว่าโอ้โหเพื่อนร่วมทีมเจ็บมึงเลยมีโอกาสก็ก็ก็กูเป็นนักบอลอ่ะไอ้เหี้ยก็กูดูแลตัวเองกูดูแลตัวเองดีอ่ะมึงดูแลตัวเองไม่ดีมึงฝีเท้าดีแล้วไงอ่ะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับคือสิ่งหนึ่งที่นักฟุตบอลเนี่ยอยากมีมากเลยนะผมก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองซึ่งชิรูแม่งทำข้อนี้ได้นะครับดีเลยคือดีเลยสามสิบหกแล้วคือมึงยืนระยะนานมากคือมึงอาจจะแบบไม่เคยพีคไปขนาดแบบเบนเซม่าไม่เคยพีคไปโรนัลโดเลวานอะไรเงี้ยแต่มึงก็อยู่ในจุดนี้ของมึงอ่ะก็คือแบบ สมมุติผู้เล่นเต็มสิบตอนนี้เอ็มบัปเป้อยู่สิบชิรูแม่งก็อาจจะยืนอยู่เจ็ดอย่างเงี้ยแต่แม่งยืนมาตั้งแต่แม่งแบบ คือมันพีคช่วงประมาณยี่สิบแปดใช่ปะที่เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ดอยู่เงี้ยจนมาอายุสามสิบหกเออก็ ไอ้เหี้ยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับผู้เล่นอย่างโอลิวิเยร์ ชิรูใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้สำหรับวันนี้ผมแฮมฝากกดติดตามด้วย TikTok Guไม่Ru YouTube Guไม่Ru และตัวผมเองช่องรวมฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปละ